บริหารเสน่ห์ยังไงให้ผู้ชายหลงอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าคุณต้องใช้ physical touch ครับหรือ skinship นี่แหละมันเป็นการโดนตัวผู้ชายครับบางคนถามว่าโดนได้ด้วยหรอมันจะน่าเกลียดไหมผมบอกว่าไม่นะครับผู้ชายเนี่ยถ้าไปโดนตัวผู้หญิงไปแอบแตะอังนะครับแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงอันนั้นแหละนะครับผู้ชายไม่กล้าทำหรอกเพราะมันดูน่าเกลียดแต่การที่คุณเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วทำแบบโดนนิดๆหน่อยๆทำได้นะครับผู้ชายเขาจะรู้สึกสงสัยขึ้นมาครับว่าเฮ้ยตกลงเธอชอบฉันหรือเปล่าเฮ้ยเธอมาโดนอย่างนี้คิดอะไรปะเนี่ยและไอ้ความสงสัยนี่แหละมันทำให้ผู้ชายเขาไปจีบคุณในหัวต่ออัตโนมัติครับแล้วเขาจะ run โปรแกรมนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันทำให้เขาอะหลงคุณนะฮะอันนี้เป็นจิตวิทยาง่ายๆเลยทีนี้ physical touch ทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นเวลาเขาเล่นมุกตลกคุณก็ขำหัวเราะขำแบบเขินๆขำนะยิ้มนะแล้วกดหน้าลงนิดนึงแล้วที่ผมเคยโดนผู้หญิงทำใส่อย่างเงี้ยก็แบบหัวเราะเสร็จปุ๊บมาเกาะแขนเรานะฮะผมก็แบบโอ๊ยรู้สึกใจเต้นขึ้นมาเลยนะครับแบบที่สองนะครับให้ใช้เท้าเราไปแตะเท้าเขาก็ได้บางทีนะคุณนั่งๆอยู่ไปโดนไปเฉี่ยวเขานิดนึงเงี้ยมันจะดูเหมือนเฮ้ยอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้แล้วสิ่งเนี้ยทำให้เขาอะคลั่งไคล้คุณครับวิธีที่สามนะครับนั่งชิดเขาก็ได้คุณอาจจะเข้าไปนั่งปุ๊บแล้วก็นั่งเหมือนเบียดเขานิดนึงแล้วก็อุ๊ยขยับออกมาเหมือนคล้ายๆกับนั่งผิดอะพวก feeling พวกเนี้ยนะถ้าเกิดทำบ่อยๆแล้วทำอย่างต่อเนื่องนะมันทำให้เขาเนี่ยคลั่งไคล้และจีบคุณวนในหัวแล้วก็คิดถึงคุณตลอดเวลาอย่างแน่นอนครับและแบบนั้นแหละจะเป็นการจุดประกายหรือว่า trigger ขึ้นมาให้เขาสนใจในตัวคุณครับใครอยากได้เทคนิคฉบับเต็มไปเจอกันในคอร์สเป็นโสดครั้งสุดท้ายคัมภีร์มหาเสน่ห์ครับคอร์สนี้รับรองการันตีนะครับคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเสน่ห์คุณจะแพรวๆเต็มที่เลยแหละผมสอนแบบแพงด้วยนะเจอกันในคอร์สครับ